สวัสดีค่ะ ท่านสาธุชนทุกท่าน ศูนย์คมนาคมวัดพระธรรมกาย ขอแนะนำระบบการอำนวยความสะดวกทางด้านการจราจร ในงานบุญวันคุ้มครองโลก วันพุธที่ ยี่สิบสอง เมษายน ดังนี้ค่ะ ท่านสาธุชนสามารถใช้เส้นทางเข้าออกวัดพระธรรมกายที่สะดวกได้สองทางหลัก คือถนนสีขาวและถนนธรรมวิถี เพราะเส้นทางดังกล่าวมีความสะดวกและคล่องตัวสูงค่ะ จากนั้นสามารถนำรถเข้าจอดตามลานจอดที่จัดไว้สำหรับงานบุญวันคุ้มครองโลกได้ดังนี้ค่ะ สำหรับพื้นที่ลานจอดรถบัสที่จัดสรรไว้ได้แก่ กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ลานจอดบริเวณหน้ามหาธรรมกายเจดีย์ฝั่งทิศตะวันตก ภาคตะวันออก ลานจอด พี สาม ภาคใต้ ลานจอด พี ห้า ภาคกลาง หน้าอาคาร หกสิบ ปี ภาคตะวันตก ลานจอด พี สิบสาม ภาคเหนือ ลานจอด พี ยี่สิบ ภาคอีสาน ลานจอด พี ยี่สิบเอ็ด และลานจอด พี สามสิบสอง ค่ะ สำหรับรถยนต์ของคณะพระสังฆาธิการ สามหมื่น วัด มีการจัดสรรพื้นที่จอดรถไว้ดังนี้ค่ะ รถยนต์กรรมการมหาเถรสมาคม ใช้บริเวณทางเข้า ห้า ชั้น สอง สภาธรรมกายสากล รถยนต์พระราชาคณะ ใช้ลานจอด เก้า ชั้น หนึ่ง สภาธรรมกายสากล รถยนต์พระสังฆาธิการ ใช้อาคารจอดรถ สามถึงสี่ ค่ะ และสำหรับรถยนต์ของท่านสาธุชนทุกท่าน สามารถจอดได้ที่อาคารจอดรถ หนึ่ง และ สอง ค่ะ และเนื่องด้วยงานวันคุ้มครองโลกในปีนี้ เวลาประมาณ สิบหกนาฬิกา จะมีพิธีสำคัญ คือพิธีตอกเสาเข็มต้นสุดท้าย สร้างอาคารบุญรักษา จึงขอความร่วมมือร่วมใจจากทุกท่าน ที่จะเดินทางไปร่วมพิธี งดนำรถของท่านไปยังพื้นที่ศูนย์กลางพิธี เนื่องจากถนนที่ผ่านพื้นที่ศูนย์กลางพิธีนั้น ใช้เป็นเส้นทางเดินของท่านสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน อีกทั้งในพื้นที่ก็ยังไม่มีพื้นที่จอดรถอีกด้วยค่ะ ส่วนเส้นทางเดินรถของท่านที่ไม่ได้มาร่วมพิธี ก็สามารถใช้เส้นทางเลี่ยงได้ตามนี้ค่ะ เนื่องจากวัดพระธรรมกายมีสาธุชนเดินทางมาสั่งสมบุญกันเป็นจำนวนมาก อาจทำให้เกิดจราจรติดขัดบ้าง เป็นบางช่วง ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมรักษาใจให้ผ่องใส เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นให้ได้ตลอดเวลา ขอให้ทุกท่านเดินทางสะดวก ปลอดภัยด้วยใจใสๆกันทุกท่านนะคะ